ลุงคะฉันพานลูกค้ามาให้คะ่ะหน่อ,อ,อาตามมาอ,อยากได้แบบไหนระฉันอยากเป็นอย่างเขานะเออโอ้โหนี่แน่ใจนะค่ะแต่นี่ครั้งแรกฉันตื่นเต้นจังเลยเออคือแบบนี้ฉันก็เพิ่งทำครั้งแรกก็รู้สึกตื่นเต้นเหมือนกันอะ ปกติทำแบบจีนใช่ไหมคะบอกตามตรงส่วนใหญ่ใันก็ทำแค่หน้าขนแล้วจะทำขนด้วยไหมขนอะไรเอาก็มันมีขนไปทั้งตัวแบบนี้ือพวกเขาขนเยอะกว่าพวกเราแต่ปกติก็ดูไม่ออกนะยังไงก็ดูออกมืออาชีพจริงๆแต่ฉันไม่เอาขนดีกว่าแหมงก็หนาเสียดาย จะมีผลอยู่แค่สงวันง่ายมากแป๊บเดียวก็เสร็จแล้วนะฮะเ,เดี๋ยวอมมาคะฉันอยากได้จมูกที่เชิดเชิดหน่อยโอ้โหถ้าเชิดกว่านี้อีกมันจะกลายเป็นมอสุก,กี้ไปนะมอสุกี้ตามใจจัดให้ตามที่เธอชอบแหละ มอคะ่ะทำไมเอาแต่มองกอลิล่านั่นละ่ะโอ้ยไม่มองแล้วจะทำยังไงอ่ะทำไมละ่ะก็เธอจะทำหน้าให้เหมือนมันนี่อือาฉันไม่ได้เอาหน้านี้หน้านี้ทั้งห้องแล้วก็ไม่บอกก่อนอ่ะกเดี๋ยวอ,<ะ>อย่าดูเลยรับไม่ได้หรอกวางใจได้เดี๋ยวฉันจัดการให้นอนลงไปนอนลงไปออโอเคเรียบร้อยแล้วเออไหนดูสิ ทำไงดีสวยจ้ะสวยแค่ไหนสวยจะไม่กล้ามองตอนนี้ดีกว่าเยอะเลยแหละดูสะ